อัปเดตแล้วนะครับ Arm Wrestle Simulator นะครับ ซึ่งก็ มีนี่ อัปเดตใหม่นะครับ อันนี้เป็น Arm เป็นไฟล์คีย์เหมือนเดิม Limited Atlantis Event อ่ะฮะ พวกนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย แต่ว่า Dino World อีกประมาณ 1 วันนะครับ ก็คือตอนนี้ที่ผมถ่ายประมาณ 5 ทุ่มกว่าก็ น่าจะประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งของพรุ่งนี้นะครับ เราน่าจะได้ Dino World คือ World ใหม่นะครับ โอเค อันนี้มันอัปเดตมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันอัปเดตทุกๆวันเสาร์ เวลา 3 ทุ่มนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่า Beach ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยผมได้ทำวอยไปด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ โอเค อันไหน เคลมได้หมดเลยไหม ผมว่าเราเคลมได้หมดแล้วล่ะมั้ง เคลมมา เอา <laughs> ตั้งคลิกทีละอันแล้วก็เคลมอะครับ โอเค มีแค่นี้ ดูซิพลังเท่าไหร่ 3 2 1 ฮึบ อ้าว <laughs> มันค้าง Equip Best อู้ ตัววอยดีกว่าครับ อันนี้เท่าไหร่ 202 อันนี้ 260 แต่อันนี้ก็ยังหลักพันอยู่นะครับ แต่ก็คือ เจ้าวอยเนี่ยมันไม่สามารถทำตัว mythical ได้นะครับ ไม่สามารถทำได้ ผมก็เลยไม่เป็นไร อย่างนี้ไปก่อนละกัน มา ไม่รู้ว่ามัน craft ได้ไหม เฮ้ย มัน craft ได้เหรอ อันนี้คือคิวแล้ว ฮะ craft requirement อ๋อ มัน max level แล้ว โอเค ถ้า Dark Matter ก็น่าจะยัง craft ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเราต้องการเป็นแบบ ไม่รู้ว่าพอ craft เสร็จปุ๊บมันจะ undark matter หรือเปล่านะ งั้นเรามาลอง spin อันนี้เล่นดีกว่า <laughs> มา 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 จะได้อะไร เอาเป็นการคลิกเพิ่มอันนี้ไปด้วย โอ้ 3 win อ่ะ โอเคมา เอาวันนี้ก่อน เจ้าตัวนี้นะครับ พลังมันเยอะกว่าเจ้าบอสของอีกฝั่งหนึ่งด้วยซ้ำไป คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะสู้ยังไงต้องแบบขนาดไหน โอ้โห แล้วดู win เรามีแค่ 41 ล้าน แต่นี่ต้องการ <laughs> 15 billion ก็มี เราจะต้องไปสู้เจ้าบอสของอีกอันนึงนะครับ ฉะนั้นเรารู้พลังแล้ว เราต้องการประมาณ 67 billion นะครับ พลังของเรา ผมก็ฟาร์มอันนี้เยอะๆเลย เพราะว่ามันได้เยอะกว่านะครับ มันฟาร์มได้เร็วกว่าด้วย อันนี้ Live in Tree โอ้โห อีกแค่3 สัปดาห์ Atlantis World เหมือนว่ามันมีตัวให้เราฟาร์มเลยนะ อันนี้เขาเรียกคอมเมนต์เป็น trillion เลยครับ กว่าเราจะสามารถทำสู้ได้นะ ฉะนั้นก็คงอีกนานแหละ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีที่สำหรับ อ๋อ นี่ strength ของเรา ใช่ อุ้ยแต่มันเป็น strength อีกแบบหนึ่งเลยอะ เราต้อง equip แบบนี้ก่อนอะโอเค เราลอง train ของอันนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ได้ทีหนึ่งเท่าไหร่อะ ศูนย์ เดี๋ยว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  ทีละศูนย์ เพื่อ <laughs> อ้าว โธ่ อ๋อ นี่ไงได้แล้ว ได้ทีละหลัก10 ล้านอยู่นะ น่าจะเกือบ10 ล้านอยู่ เขาไม่ได้บอกเลยครับว่า <laughs> เท่าไหร่ โอเค เรามาดู quest อันนี้ อ๋อ quest เราจะได้3 Silver Key แล้วก็ Crash ด้วย อ่ะฮะ อยู่ในเกม 45 นาที แล้วก็ win 10 Battle โอเคทำสบายๆครับ อะไรคือ OP Quest โอ้1 Diamond Key and Crash Stay in game 60 นาที แล้วก็ win 60 Battle นะครับ ผมกะว่าไอ้พวกนี้ผมจะเอาไปทำทีหลังนะ เพราะว่า คืออันนี้เนี่ย ผมคือ Pet Simulator เดี๋ยวเราไปถ่ายอีกทีนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีอัปเดตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ ผมจะลงพร้อมกับคลิปนี้ไปเลยละกันนะ กับ Pet Simulator นะครับ ซึ่งก็ โอเค เดี๋ยว ค่อยกลับมาทำ ทีหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาอยู่นานๆทีเดียวเลย เพราะว่า เราต้องถ่าย Pet Simulator ด้วยนะครับ ภายใน5 ทุ่มเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีอัปเดตหรือเปล่าด้วย เรามี crash ขนาดไหน โอ้โห อันนี้ ใช้ไม่เยอะครับอ๋อแต่อันนี้มันต้องใช้ Robux ไง นอกจากว่าเราจะต้องชนะพวกนี้ให้ได้ แต่ว่า โอกาสชนะมันน้อยมากครับ โอเค train อันนี้แหละดีสุดแล้ว86 ล้านเอง ก็ไม่เยอะครับ โอเค เรามีอยู่อันนึง เมื่อไหร่เราจะได้ตัวนี้เนี่ย Crayon Shark น่าจะถ้านับก็น่าจะเป็นไททานิกไปเลยนะ เอามา เอาไปทำไมก็ไม่รู้ตัวนี้ โอเค <laughs> เอาจริงเกมนี้เนี่ยคือได้รับความนิยมมากนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่า อีกไม่นานเนี่ย เขาอาจจะมีอัปเดตเป็นแบบ มี gem อะไรอย่างนี้เพื่อเอามาซื้อสัตว์เลี้ยง อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่มันจะดูก๊อป Pet Simulator เกินไปไง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ก็อาจจะ ใช้ไอ้พวกเนี้ยมาซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วก็ให้ตั้งราคาเอานะครับ เฮ้ยทำไมนี่มันชอบหยุดเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่คือเขามี trade แล้วไง trade สัตว์เลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าคือมันไม่ค่อยได้ trade อะไรเลยอะเพราะว่าดูนี่สิ สัตว์เลี้ยงเราคือเรามีไปก็ไม่รู้ว่ามีไปทำไมนะคะไอตัวพวกนี้เราก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไร แล้วก็ไม่สามารถเอาไปขายได้ด้วย ก็มันอยากให้มันมีสกุลเงินใหม่อะไรอย่างนี้ เพื่อเอามาขายอะไรอย่างนี้น่าจะดีนะครับ โอ้โหอันนี้ทีนึง ได้200 ล้านเลยครับ โอ้โหเยอะมาก ฟาร์มถึงสัก15 ล้านแล้ว อันนี้ดูซิว่า น่าจะ อ่อนสุดนะครับ อันนี้ ลองดูแล้วกัน เอามา มันก็โอเคอะนะ 223.3 อันนี้เท่าไหร่ 220 235 โอเค เรา train ไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราใช้ auto fight อะ fight เจ้า coconut ไปก่อนละกันเปิด auto click ไปด้วยฮึบ หู ยังสู้ไม่ได้เลยอะ พลังเขา300 billion อะ โอ้โห อ่ะปิด auto fight แพ้ๆไปเลย <sighs> ยากครับ เมื่อไหร่เราจะได้สักทีคงต้องฟาร์มอีกนานเลยแหละ งั้นก็วันนี้คลิปสั้นๆพอแล้วกันนะครับ เพราะว่าแค่จะมาดูอัปเดตเล็กๆน้อยๆเฉยๆเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มี Pet Simulator ด้วยจะได้ดูกัน 2 คลิปเลย แบบคนละเกมนะครับ แล้วก็ เวลารวมของทั้ง2อันรวมกันก็น่าจะพอๆกับคลิปแต่ละคลิปในวันเดียวของผมอะไรประมาณนั้น แต่ว่า Pet Simulator ก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะเยอะกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเวลา แต่ก็ไปดูกันแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้สำหรับเกมนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。